สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะคะ ที่พวกเธอเนี่ยจะเดบิวต์ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองนะคะ ซึ่งก็มีการคอนเฟิร์มออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากทางค่าย JYP เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ พวกเธอก็มีการที่จะพูดถึงนะคะในการเดบิวต์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เองสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ JYP เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการเปิดตัวออกมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยสมาชิกในวงนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด คนนั่นเองนะคะ รวมทั้งก็มีการปล่อยคลิปนะคะ ที่มีการแสดงความสามารถ ทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นนะคะ ออกมาในช่อง YouTube Official ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ต่างพูดถึงในความสามารถ แล้วก็ความโดดเด่นของสมาชิกแต่ละคนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะคะ แห่งค่าย JYP ที่แฟนๆเนี่ยต่างให้ความสนใจสำหรับการเดบิวต์ของพวกเธอนะคะ ซึ่งวงที่มาจากค่าย JYP เนี่ยนะคะ ที่จะมีการเดบิวต์เนี่ย พวกเธอนะคะ ก็ได้มีการปล่อยออกมาในช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า เจ วาย พี เอ็น นั่นเองนะคะสำหรับสมาชิกเนี่ยนะคะ ก็มีทั้งหมด เจ็ด คนนะคะสำหรับคนแรกที่เธอเนี่ยนะคะ ก็ได้รับความสนใจมากๆเลยก็คือจินนี่นะคะ หรือว่าชเวยุนจินนั่นเอง เธอเนี่ยนะคะ เกิดในปี สองพันสี่ เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ได้มีการปล่อยคลิปที่เธอเนี่ยเต้นออกมานะคะ แล้วก็มีคลิปที่เธอเนี่ยนะคะ ร่วมทำโชว์ร่วมกันนะคะ กับสมาชิกในวง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยต่างพูดถึงในเสน่ห์ที่โดดเด่นของเธอ ส่วนอีกคนนึงนะคะ ก็มีชื่อว่ากยูจินนั่นเองนะคะ หรือว่าจางกยูจิน สำหรับคนนี้เนี่ยนะคะ ก็เกิดปี สองพันหก สำหรับกยูจินเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นมักเน่ของวงเลยนะคะ ก็คืออายุน้อยที่สุดนั่นเอง เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่น่าจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของความวิชวลนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ รวมทั้งรอยยิ้มที่แฟนๆเนี่ยต่างพูดถึงนะคะสำหรับรอยยิ้มของมักเน่จางกยูจินคนนี้ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับจีอูนะคะ เธอเนี่ยก็เกิดในปี สองพันห้า นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นเมนแดนของวงนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่โดดเด่นมากๆเลยสำหรับคิมจีอูนะคะส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับซอนยุนหรือว่าซอนยุนอานะคะ เธอเนี่ยเกิดในปี สองพันสี่ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงในความวิชวลของเธอ รวมทั้งหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเธอเนี่ยมีความคล้ายกับรุ่นพี่แห่งวงทไวนะคะ อย่างซานะนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มีความสามารถที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของการร้องแล้วก็การเต้น รวมทั้งความวิชวลนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึง แล้วอีกหนึ่งในสมาชิกนะคะนั่นก็คือเบนะคะหรือว่าแบจินโซนั่นเองเธอเนี่ยเกิดในปี สองพันสี่ นะคะเป็นอีกคนนึงนะคะที่แบบว่าถูก staff จาก JYP เนี่ยนะคะไปติดต่อหรือว่าไป cast เธอที่หน้าโรงเรียนเลยนะคะด้วยความที่เธอเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับเบเป็นอีกคนนึงนะคะที่มาในลุคของผมสั้นนะคะก็ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างจดจำหน้าเธอได้นะคะแล้วก็มีการพูดถึง ส่วนอีกหนึ่งในสมาชิกนะคะอย่างแฮวอนหรือว่าโอแฮวอนนะคะเธอเนี่ยเกิดในปี สองพันสาม หลายๆคนเนี่ยนะคะก็พูดถึงในเสียงร้องของเธอหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ยน่าจะอยู่ใน main vocal ของวงแน่นอนนะคะเพราะว่าก็ได้มีการปล่อยคลิปที่เธอเนี่ยร้องเพลงออกมาเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ร้องเพลงได้ดีมากๆส่วนอีกหนึ่งสมาชิกนะคะที่ได้มีการเปิดตัวออกมาคนสุดท้ายเลยสำหรับลิลลี่นั่นเองนะคะหลายๆคนเนี่ยก็คุ้นหน้าคุ้นตาของเธอนะคะสำหรับลิลลี่เนี่ยนะคะเกิดในปี สองพันสอง เธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการเข้าร่วมในรายการ K-pop Star ในตอนนั้นทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะต่างจดจำเธอในเรื่องของการเป็นผู้แข่งขันในรายการ K-pop Star นะคะที่สามารถร้องเพลงได้ดีมากๆเลยแล้วเธอเนี่ยนะคะก็ได้เข้าร่วมเป็นเด็กฝึกหัดแห่ง JYP นะคะหลายๆคนเนี่ยก็ลุ้นว่าเธอเนี่ยจะได้เดบิวต์ตอนไหนนะคะพอมีการเปิดตัวว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จาก JYP เนี่ยก็เลยได้รับความสนใจมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นสมาชิกนะคะที่ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ JYP นะคะแล้วพวกเธอเนี่ยก็มีแผนที่จะเดบิวต์ในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะหลังจากที่ได้มีการโปรโมทนะคะเกี่ยวกับความสามารถรวมทั้งการปล่อยคลิปวิดีโอออกมานะคะแล้วก็ได้หยุดไปนะคะเหมือนว่าทีแรกเนี่ยแฟนๆก็กังวลว่าพอมีการโปรโมทแล้วก็หยุดไปค่อนข้างนานแล้วค่อยมาเดบิวต์เนี่ยจะทำให้กระแสหายหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็เชื่อว่าแฟนๆนะคะที่รอติดตามวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จาก JYP เนี่ยก็น่าจะรอติดตามนะคะแล้วก็คอยสนับสนุนพวกเธออย่างแน่นอนเนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากทาง JYP นะคะว่ากระแสตอบรับพวกเธอเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะสำหรับการเดบิวต์ที่จะถึงนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ